วันที่ 16 มกราคม ปี 2059 วันพระราชสมภพพระเจ้าบุเรงนอง พระเจ้าบุเรงนอง หรือพระนามเต็มว่าพระเจ้าบุเรงนองกะยอดินนอนทา เบอินนาอุงเคียวตินนาวราตา บะยี่นอเหนามดจอทินนอยะทา วันที่ 16 มกราคม 2059 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2124 หรือพระเจ้าหงสานีพัดเป็นพระมหากษัตริย์พม่าจากราชวงศ์ตองอู เสวยราชย์ตั้งแต่ปี 2093 ถึงปี 2124 อาณาจักรของพระองค์เป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีอาณาเขตแผ่ไปถึงอาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านช้าง รัฐมณีปุระ และอาณาจักรอยุธยา พระองค์ถือเป็นหนึ่งในสามมหาราชพม่าพร้อมด้วยพระเจ้าอโนรธามังช่อ แห่งราชวงศ์พุกาม และพระเจ้าอลองพญาแห่งราชวงศ์คองบอง สถานที่หลายแห่งในพม่าปัจจุบันตั้งชื่อตามพระนาม พระองค์ยังทรงเป็นที่รู้จักในประเทศไทยว่า พระเจ้าชนะสิบทิศ จากนวนิยายเรื่องผู้ชนะสิบทิศของยาขอบ พระราชประวัติ พระเจ้าบุเรงนองประสูติเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น 15 ค่ำเดือนกุมภาพันธ์ 2058 ก่อนพระเจ้าตะเบงชเวตี้เพียง 1 เดือน ตามความเชื่อของคนทั่วไปเชื่อว่าพระนามดั้งเดิมของพระองค์คือ จะเด็ด ตามนิยายผู้ชนะสิบทิศ แต่ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พระนามดั้งเดิมของพระองค์อาจออกเสียงว่า จะเต็ด โดยอาจแปลได้ว่า เจ้าปลวกไต่ จะหมายถึงปลวก เต็ดหมายถึงไต่หรือป่ายปีน และมีอีกหนึ่งหลักฐานที่ระบุว่า พระนามดั้งเดิมคือ ฉินแอยอทุต โดยแปลได้ว่า เจ้ายอดผู้กล้า ฉินเป็นคำที่เรียกหน้าชื่อบุคคลสำคัญ แอยอหมายความว่ากล้าหาญ และทุตอาจแปลได้หลากหลาย แต่ในบริบทเช่นนี้ควรแปลว่ายอด พระเจ้าบุเรงนองในนิยายผู้ชนะสิบทิศกำเนิดเป็นบุตรของสามัญชนที่มีอาชีพปาดตาล แต่ข้อเท็จจริงแล้วพระองค์เองมีเชื้อกษัตริย์ในตัว โดยเป็นบุตรชายของเมงเยสีหาตู สำเนียงพม่าออกว่ามินแอยอตีหาตู ขุนนางระดับสูงผู้หนึ่งของพระเจ้าเมงจีโย พระราชบิดาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ เมงเยสีหาตูผู้นี้เชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสถาปนาอาณาจักรตองอูร่วมกับพระเจ้าเมงจีโย และได้รับการอวยยศเป็นถึงเจ้าเมืองตองอูเมืองหลวงอีกด้วย ในวัยเยาว์พระเจ้าบุเรงนองเติบโตมาพร้อมกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้ แม้มิได้เป็นพระญาติกันโดยสายเลือด แต่ทั้งสองก็มีความผูกพันกันเหมือนพระญาติ เนื่องจากเมงเยสีหาตูบิดาของพระเจ้าบุเรงนองก็เป็นบุคคลที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้เคารพ โดยมีฐานะเป็นถึงพระอาจารย์ที่ปรึกษาขุนนางคนสำคัญ และมีสถานะอีกด้านเป็นพระสัสสุระ พ่อตา ของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ด้วย โดยบุตรสาวของเมงเยสีหาตูก็เป็นมเหสีองค์หนึ่งของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ และพระพี่นางของพระเจ้าตะเบงชเวตี้นามว่าพระนางออตุลสิริมหาราชเทวีก็เป็นมเหสีอีกองค์หนึ่งของพระเจ้าบุเรงนองด้วยเช่นกัน พระเจ้าบุเรงนองก่อนขึ้นครองราชย์มีสถานะเป็นแม่ทัพคนสำคัญของพระเจ้าตะเบงชเวตี้พระนามของพระเจ้าบุเรงนอง ออกเสียงตามสำเนียงพม่าว่าบะยิ่งนอเหนา มีความหมายว่า พระเชษฐาธิราช และมีพระนามเต็มว่าบะยิ่งนอเหนาจอทินนอยทา ไทยเรียกเพี้ยนเป็น บุเรงนองกะยอดินนอนทา แปลว่า พระนามต่างๆก็มีอีกมากเช่น เซงอพายูนีมยาตะเกงพาวเชงเมงตะยาจีพยา แปลว่า พระมหาธรรมราชาช้างเผือกและช้างเนียม หรือตะลาพะเนียเธอเจาะ อันแปลว่า พระเจ้าชนะสิบทิศ เป็นฉายาที่พบในศิลาจารึกของชาวมอญ และชาวตะวันตกรู้จักพระองค์ในพระนาม บราจินโนโค บรากิโนโค โดยทิศทั้ง10นี้หมายถึงทิศทั้ง8ตามความเชื่อทางพุทธศาสนา และยังรวมไปถึงทิศเบื้องบนคือสวงสรรค์และทิศเบื้องล่างคือบาดาลอีกด้วย พระเจ้าบุเรงนองนับเป็นกษัตริย์พม่าที่ทางพม่านับว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่หนึ่งในสามพระองค์ด้วยความเป็นกษัตริย์นักรบอันเป็นที่ปรากฏพระเกียรติเลื่องลือ โดยยุคสมัยของพระองค์อาณาจักรตองอูเข้มแข็งและแผ่ไพศาลอย่างที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยครอบคลุมอาณาเขตตั้งแต่ลุ่มน้ำอิระวดีจนถึงลุ่มแม่น้ำโขง มีประเทศราชต่างๆมากมายในภูมิภาคอุษาคเนย์ได้แก่หงสาวดีล้านช้างไทยใหญ่เขมรยวนอยุธยาเชียงใหม่เป็นต้น ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของพม่าระบุว่า ก่อนพระองค์จะออกทำศึกคราวใดจะทรงนมัสการพระธาตุชเวมอดอหรือที่ชาวไทยเรียกตามชาวมอญว่าพระธาตุมุเตา พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองหงสาวดีก่อนทุกครั้ง จุดที่เชื่อว่าพระองค์ถวายการสักการะก็ปรากฏอยู่หน้าพระธาตุตราบจนปัจจุบัน ไม่เพียงแต่มิติขององค์การเป็นนักรบเท่านั้น พระเจ้าบุเรงนองยังถือว่าเป็นกษัตริย์นักปกครองและบริหารที่เก่งกาจอีกด้วย ด้วยการสามารถปกครองและบริหารข้าทาสบริวารมากมาย ทั้งของพระองค์เองและของประเทศราช เช่นการยึดเอาพระราชวงศ์ที่สำคัญสำคัญของประเทศราชต่างๆเข้ามาอยู่ในพระราชวังเพื่อเป็นองค์ประกัน เป็นต้น เสด็จขึ้นครองราชย์ในปี 2094 ด้วยการปราบดาภิเษกเพราะมีกบฏเกิดขึ้นมากมายภายหลังการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าตะเบงชเวตี้